วิธีการดูกล้องผ่านอินเทอร์เน็ต โดยผ่านคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ เมื่อผู้ใช้ได้ทำการตั้งค่า ทั้งสามกระบวนการเสร็จสิ้นแล้ว แค่นี้ผู้ใช้ก็สามารถรับชมสัญญาณภาพ ของกล้องผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ โดยให้ผู้ใช้เข้าไปที่ Internet Explorer ตรงตำแหน่ง เอช ที ที พี ตรงนี้นะครับ ให้ผู้ใช้พิมพ์ชื่อโดเมนที่สมัคร Register บนเว็บไซต์ zulex ดี ดี เอ็น เอส ตรงนี้ของผมเป็น zulex ตองหนึ่งจุด zulex ดี ดี เอ็น เอส นะครับ ผมก็จะพิมพ์เข้าไป เสร็จแล้วกด Enter ครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง ขึ้นมานะครับ ให้ใส่ username แล้วก็ password ของเครื่องบันทึก dvr นะครับ ตรงนี้ถ้าผู้ใช้ยังเข้าหน้าต่างตรงนี้ไม่ได้นะครับ ครั้งแรกนะครับ ในระบบของคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ที่ยังไม่มี ปลั๊กอินตรงนี้นะครับ ก็คือโปรแกรม Net Surveillance นะครับ ให้ผู้ใช้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ถ้าพิมพ์ ชื่อโดเมนเข้าไปนะครับ ถ้ามันถ้ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ระบบจะแจ้งให้ดาวน์โหลดนะครับ ให้ผู้ใช้ ทำการดาวน์โหลด มาติดตั้งบนระบบคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้าหน้าต่างนี้ได้ปกตินะครับ username นะครับ เครื่องบันทึก dvr ของผม ผมยังเป็นแอดมินนะครับ ชื่อเป็นแอดมินรหัสผ่านผมตั้งแล้วนะครับ ก็ ใส่เข้าไป ถ้าผู้ใช้ที่ยังไม่ได้ตั้ง password นะครับ ตรงนี้ก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ ก็กดล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างการควบคุมกระแสบิตนะครับ ให้ผู้ใช้เลือก การเชื่อมต่อวิดีโอทั้งหมดหลักกระแสบิตเสริม แล้วก็เลือกการเตือนโดยออโต้นะครับ แล้วกดโอเค ก็จะปรากฏกล้องขึ้นมา ของผม มีกล้องทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ก็จะปรากฏกล้องสี่ตัวขึ้นมา มาดูเมนูข้างล่างนะครับ ที่ผู้ใช้สามารถ ปรับใช้แล้วก็รับชมภาพได้นะครับ อันแรกก็คือการดูภาพเต็มจอนะครับ เลือกภาพใดภาพหนึ่งนะครับ ผมก็เลือกหรือจะอ่าตัวนี้จะแสดงทั้งหมดนะครับ ความเร็วของภาพตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้ด้วยนะครับ อ่าก็จะโชว์ทั้งหมดสี่ภาพโดยไม่มีเมนู มาขึ้นบริเวณข้างๆตัวหน้าจอนะครับ ถ้าจะออกจากหน้านี้นะครับ ให้ผู้ใช้กด อี เอส ซี นะครับ หรือปุ่ม Escape ที่ ด้านซ้ายมือบนสุดนะครับ ก็จะออกมา หน้าเมนูปกติ อันที่สองก็คือดูภาพเต็มจอ อันนี้นะครับ ดูภาพเต็มจอภาพใดภาพหนึ่งนะครับ ผมจะเลือกภาพนี้แล้วก็กด ที่รูปภาพนี้นะครับ ก็จะโชว์แค่ภาพเดียวนะครับ เต็มจอ อันนี้ต่อไปนะครับก็คือสีภาพนะครับ เหมือนเดิมสีภาพ อันนี้คือเล่นวิดีโอทั้งหมดก็คือเล่นเล่นภาพทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือปิดปิดภาพทั้งหมด ปิด หน้าจอภาพทั้งหมดนะครับ ระบบก็จะปิดนะครับ จะมองไม่เห็น ก็จะปิด ถ้าเปิดก็กด play นะครับ ก็จะเปิด ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมนูที่ใช้กันหลักๆ มาดูฝั่งซ้ายมือนะมามาดูฝั่งขวามือครับ จะมีการซูมภาพนะครับ การซูมภาพเลือก กล้องภาพที่ต้องการนะครับ แล้วก็กดซูมตามที่ต้องการนะครับ ก็ ต่อไปก็มาดูวิธีการปรับแสงนะครับ ปรับแสง ปรับสี ปรับความคมชัดของตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง กล้องหนึ่งแล้วกัน กล้องหนึ่ง อินเทอร์เน็ตช้านะครับ วันนี้ อาจจะช้านิดนึง อ่ะมาแล้วนะครับ ผมจะลองปรับสีดู เนี่ยครับ ปรับสี อ่ะก็จะมืดลงครับ ลดความลด ลดแสงครับ มันก็จะมืดลงมืดลงนะครับ ก็จะมืดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผู้ใช้ก็ปรับเอานะครับ ก็จะมี ความคมชัด มีตั้งค่าแสงสว่างนะครับนี่ครับ ก็จะมืดลงมืดลงนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้ต้องการรับชมว่าจะเอา ขนาดไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดู เมนูหลักนะครับที่ผู้ใช้ดูผ่านอินเทอร์เน็ตก็คือการดูกล้องย้อนหลังนะครับ เพื่อความสะดวกสบายไม่ต้องไปเปิดที่ตัวเครื่องบันทึก dvr นะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถรับชมได้นะครับ ก็คือการเล่นกล้องย้อนหลังผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้ผู้ใช้กด playback นะครับ ปุ่มซ้ายมือบนสุดนะครับ ก็จะขึ้น หน้าต่างการดูกล้องย้อนหลังขึ้นมานะครับ โหมดการทดสอบตรงนี้ให้ผู้ใช้เลือกนะโดยไฟล์นะครับ ก็คือให้มันดึงเอาข้อมูลที่ไฟล์นะครับ ประเภทก็คือเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งภาพและเสียงทั้ง ทุกอย่างนะครับ ที่ผู้ใช้ทำการเชื่อมต่ออ่าระยะเวลาเริ่มต้นที่ต้องการดูนะครับ วันที่เท่าไหร่ อันนี้ผมจะดูเมื่อวานวันที่ยี่สิบ ก็เริ่มที่ หกเอาเป็น เจ็ดโมงเช้าแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ็ดโมง ก็สิ้นสุดที่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เที่ยงคืน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาที ประเภทช่องนะครับ ก็ผมเลือกกล้องแรกแล้วกัน เอาช่องเอากล้องแรกนะครับ ดูดูกล้องแรก ก็กดวิดีโอสืบค้นนะครับ รอสักครู่ก็จะโชว์หน้าต่าง อ่ามาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วโชว์หน้าต่างกล้องย้อนหลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูอันแรกผมจะดูที่เวลาเจ็ดโมงเช้าถึง เจ็ดโมงยี่สิบแปด มันก็จะซอยเป็นเวลาเวลามาให้นะครับ ก็มีเจ็ดโมงเช้าถึงเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงนะครับ ตามระยะเวลาซอย ก็จะกดเล่นนะครับ เลือกติ๊กติ๊กเอาวิดีโอที่ต้องการดูนะครับ แล้วก็กดเล่น อ่าก็จะมาแล้วครับ วันที่ยี่สิบ เดือนสิบสองพันสิบสามนะครับเมื่อวานวันวันนี้ผมวันเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ยี่สิบก็โอเค เริ่มแต่เจ็ดโมงนะครับ จะดูอันอื่นก็ติ๊กอันนี้ออกก่อน นะครับ ก็จะเล่นวิดีโอไปจนถึงเจ็ดโมงครึ่ง ถ้าผู้ใช้ต้องการดูวิดีโออื่นก็กดตัวนี้ออกแล้ว กดอันแรกออกนะครับ ติ๊กอันแรกออกแล้วมาติ๊ก ตัวที่สองแล้วกดเล่น นะครับนะครับ ก็จะโชว์เวลาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับเป็นต้นไปของวันที่ยี่สิบ จะเล่นปกติ ก็ประมาณนี้นะครับ การดูกล้องย้อนหลัง ก็เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้ไม่ต้องไปดูเปิดดูในเครื่องบันทึกนะครับ ก็มาดูที่อินเทอร์เน็ต ดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ดูที่ไหนก็ดูได้นะครับ ก็สิ้นสุดกระบวนการดูกล้องผ่าน คอมพิวเตอร์ของผู้ใช้นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ต